หากชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทาง SME ต้องรู้ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ ผมไกรวิทย์ เศรษฐวณิช วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ การเข้าให้คำปรึกษาโรงงาน เป็นกรณีศึกษาจากหนังสือที่ผมเขียนไว้ ผ่านทัศนคติของผู้ประกอบการ ที่อาจจะนำไปสู่ความผิดพลาดการบริหารงานได้ ผ่าทางตันธุรกิจ อุปสรรคที่จะนำไปสู่การล่มสลายในการดำเนินธุรกิจคือ ขาดความคิดสร้างสรรค์ในมุมมองธุรกิจใหม่ๆ จะด้วยข้ออ้างหรือเหตุผลใดก็ตาม ที่ต้องปิดกิจการนั้นลง ปัจจัยหนึ่งที่จะก้าวเดินต่อไป เพื่อสร้างความอยู่รอด ล้วนมาจากความสามารถและประสบการณ์ที่แท้จริง พร้อมทั้งมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกล เพื่อหลีกเลี่ยงการติดกับดักธุรกิจ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด การรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จะต้องแสวงหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ กรณีโรงงานแปรรูปเนื้อปลาทะเลแห่งหนึ่ง ในภาคใต้ เป็นธุรกิจครอบครัวที่รับจ้างแปรรูปเนื้อปลา ส่งให้กับโรงงานปลากระป๋องขนาดใหญ่ ทายาทธุรกิจรุ่นใหม่ ที่เข้ามาบริหารธุรกิจนี้ ยอมรับว่ามีปัญหาทางธุรกิจ เนื่องจากปัจจุบันนี้เป็นการรับจ้างผลิตตามคำสั่งของลูกค้า คือ make to order ทำให้ต้องตกอยู่ในสภาพถูกบีบราคาทั้งขึ้นทั้งร่อง กล่าวคือในช่วงที่มีการผลิตมาก ก็ถูกบีบราคาต่อหน่วยให้ต่ำลง ส่วนในช่วงที่มีการผลิตน้อยตามฤดูกาลก็ไม่มีงานป้อนให้ทำสม่ำเสมอ ซึ่งต้องแบกภาระต้นทุนคงที่ที่สูงไว้ตลอด แม้จะพยายามหาทางออกเพื่อให้ธุรกิจนี้อยู่รอดให้ได้ ก็มีข้อจำกัดในเรื่องแรงงานและปริมาณวัตถุดิบ ผู้ประกอบการรายนี้เชิญผมไปที่โรงงาน เมื่อสังเกตดูก็พบว่ามีเศษปลาที่ตกเกรดไม่ได้ขนาด ตามที่โรงงานปลากระป๋องต้องการเหลือเยอะมาก ตลอดจนทั้งก้างปลาที่ถูกคัดแยกออกจากเนื้อปลา ผมจึงแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนธุรกิจไปทำอย่างอื่น แต่ควรศึกษาหาโอกาสที่จะทำธุรกิจที่ได้จากผลพลอยได้จากธุรกิจเดิม โดยเป็นธุรกิจเสริม กับธุรกิจปัจจุบัน ไม่ขัดกับสัญญาว่าจ้าง เพื่อผ่าทางตันของธุรกิจนี้ ให้ทดลอง ผลิตสินค้าจากผลพลอยได้ โดยนำก้างปลาทะเลหรือเศษปลาที่ตกเกรดจากโรงงาน ปลากระป๋อง มาต่อยอดธุรกิจด้วยการสร้างมูลค่าเพิ่ม อาจจะนำมาเป็น ผลิต เป็นอาหารทอดกรอบแคลเซียมสูง แล้วเติม รสชาติ ให้น่าทานลงไป วางขายในตลาดท้องถิ่นหรือขาย ทางออนไลน์ก็ได้ หากผลตอบรับมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ก็สามารถขยาย กำลังการผลิตได้โดยไม่ยาก โดยแตกลายเป็นการผลิตสินค้าตัวใหม่ หากไม่ลองปรับตัว ในการปรับเปลี่ยน ใดๆ ก็เท่ากับยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และตกอยู่สภาพ แรงกดดันนี้ต่อไป การผ่าทางตันธุรกิจเป็นเรื่องที่ท้าทาย ผู้ประกอบการจะต้องแสวงหาโอกาสและจังหวะเวลาที่เหมาะสม เพราะทั้งสองอย่างนี้ ไม่เคยรอเรา ถ้ามันมาแล้วไม่รีบคว้าไว้ ก็จะเป็นการยาก ที่อาจจะได้เจออีก ไม่ใช่นั่งรอโอกาสที่จะเข้ามาหาเรา ผมได้เจอผู้ประกอบการรายหนึ่งที่จังหวัดสงขลา ชื่อร้าน สีโพทอง เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก เขาต่อยอดธุรกิจด้วยการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากปลาทะเล เป็นปลาทะเลทอดกรอบ และแปรรูป เนื้อปลาในรูปแบบต่างๆ ที่มีรสชาติดี ตรงกับความต้องการของตลาด ขายทั้ง ออนไลน์และออฟไลน์ จนประสบความสำเร็จทางธุรกิจ สวัสดีครับ